ต่อ โอฟาร์ม พลาด
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick.
อายุ เรียกว่า
All the boys stare, can't help it, it's a habit.
โอ้ โห ไม่ตายนะ
Clothes that she wears, short skirt and a jacket.
ติด สวย
I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic.
เล่นสายขวานก็มีข้อ
All natural, not a piece of her is plastic.
เสียข้อดี เขาปิดเขายากมาก เลย
Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying.
หัวมาครับหัวมา
And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to
ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับช่อง RudyRoXy นะฮะ วันนี้จะมาเทคนิคเดินเกมนะครับของ Butterfly สายขวานนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ สำหรับคนที่หัดเล่นนะผมแนะนำเซตนี้นะเพราะว่าจะทำให้เราตายยากนะครับ ก็ rune ที่ผมใช้เป็น Onslaught สิบ เมตร Spirit สิบ เมตร แล้วก็ Dragon Claw สิบ เมตรนะฮะ พลังแฝงผมไปใช้เป็นนี่นะครับ ทำให้เราตีได้แรงขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เริ่มฟาร์มไปก่อนนะครับ Butterfly ในตัวที่ฟาร์มก็ก็ไม่เร็วนะครับ ก็ไม่ได้ช้าแต่ว่าให้เพื่อนช่วยก็ดีนะครับ เกมนี้ก็ดีนะครับ เรามีคนมาช่วยเราฟาร์ม หน้าที่เราคือฟาร์มครับ ไม่มีอะไรอยู่ อันนี้เราไปที่พับต่อไปครับ ไม่จำเป็นต้องเคลียร์กลางนะครับ ถ้าเอาจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเพื่อนเราก็ไปเคลียร์กลางครับ แล้วก็ไม่เปิด map ด้วย เรารีบฟาร์มแบบเพราะเรามีคนช่วย ตอนนี้เล่นล่างหน้าเล่นได้นะ แม็กคนเดียว นาคอยเขาจบแดงครับ มันวิลาเขาโดนเฟิร์สไปแล้ว ไม่เป็นไรครับ แม็กครับ แม็ก แม็ก เอ้ย โอมาเข้าครับ โอมา โอมาปล่อย โอมาปล่อย สวย เราได้คิวนะครับ ตอนนี้ Butterfly ได้คิว เป็นเรื่องนะครับ ได้ Butterfly ได้คิว เขาจบแดงนะครับ แกล้ง เราแกล้งเดินครับ เรายืน ยืนในพุ่มครับ ยืนในพุ่ม นี่เขาเขาเขาน่าจะคิดว่าเราไปแล้วครับ เอาเขามาแล้ว ไป โอมาเข้า โอมาปล่อยเลยครับ โอมา โอมาเข้าไป โอมา เสียชิบหายละ เฮ้ย สวยอยู่ โอ้โห ตายว่ะ ป้อมตี ตอนนี้เราพลาดต้นเกมแล้วนะครับเราต้องแก้เกมครับให้ได้ เราไหลไหลยากเลยครับของไม่ค่อยนำ โอ้โหเกือบ เอาแวน เป็นไรคิว ปล่อยไปก่อนเมื่อกี้ผมกดผิดอีกแล้ว บัฟแดงต่อ ตี สวย สวยสอง โอ้โหพลาดว่ะ สวยอยู่ ออกมาเข้าเลยออกมาเข้า สวย สวยเพื่อน ขอคิวครับขอคิวสวยๆ ตอนนี้เราก็ไปฟาร์มแดงต่อนะ ตอนนี้เงินเรานำนาคอสไปแปดร้อยบาทเราเล่นได้นะครับ เราเริ่ม snowball เขาได้แล้ว ตอนนี้ถ้าเราเข้า เทคนิคการเล่นป่าตัวนะคือแบบถ้า creep เกิดให้ให้ไปที่ฟาร์มดู timing ให้ดี ตอนนี้เราไม่มีอะไรทำครับเราก็ไปฟาร์มฟ้าต่อเลยนะครับ เราปล่อยเขาไปนะครับเราไม่ต้องยุ่งเราไปฟาร์มเราคุ้มกว่า ตอนนี้เรามีสาม stack นะครับเราเข้าได้ละ สวยริโป้ทำไม่ดี เฮ้ยไม่ตายโอ้ กดผิดว่ะ เมื่อกี้ผมไป ลืมโดด โดดแวนครับแม่เราก็ได้อยู่ สวย มาฟ้าเขาไม่ตี เราได้ครับอย่างนี้ เราไปเอาร่างต่อนะนาคอกำลังอยากมาฟ้า ไม้ก่อนเลย ปล่อยไปปล่อยไป ตอนนี้นาคอไม่มีไม่มีฟ้านะครับเล่นยากแล้ว นาคอนาคอยังไง <laughs> ปล่อยไปก่อนนะปล่อยไปก่อนเราเรารอนาคอมา เอามาไปขี่คลิปเลยขี่คลิปเลยเอามา โอ้โห เขาเล่นขวานนะครับเราตีเขาไม่ค่อยเข้านะครับเพราะเราก็เล่นขวานด้วยเขาก็ตีเราไม่เข้า แต่ฮีโร่นาคอจะได้จะจะได้จะเสียเปรียบกว่านะครับ ถ้าพูดความจริง Butterfly มันแพทนี้มันโกงนะครับ เก้าหนึ่งสาม แล้วก็ไป ให้แวนหลุดออกมาไป สวย สโนว์บอลเราสโลว์บอลได้ยาวๆนะครับแบบนี้ เพื่อในป้อมกลางอีก คือฟอร์เรนเกาะป้อม ไปครับโอมาเข้าครับ โอมาเข้าช้าไป แม็กแม็กพุ่งเรา นี่ครับถ้าเล่นสายขวานก็มีข้อเสียและข้อดีนะครับนะครับเราปิดเขายากมากกว่าจะตาย แต่เขาก็ ไม่เล่นนะ ไม่เสี่ยงนะเมื่อกี้ไม่เสี่ยง เข้าไปเราอาจตายได้ครับ กลับมาฟาร์มต่อ อันนี้พับแดง สิบหกวิ ตอนนี้เราดันเขาไม่ได้นะเขาเคลียร์คีปได้ฮีโร่ ป่วนป่านะเวลาได้เกมได้เปรียบ เอาป่าเขาให้หมด เอา object สำคัญนะครับ เรามีสาม stack อย่าไปกด skill นะครับเวลามีสาม stack เราก็กด ulti อย่างเดียว เดี๋ยวโอมาตีตัวเข้าโอมาโอมาไปโอมา โอมาผมนำแล้วโอมาผมนำแล้วยังไง นัวมากครับนัวมาก สวย แม่ได้ควาดป่ะเมื่อกี้ สิบเจ็ดหนึ่งห้า แม็กร้องแล้ว เรา เราเราให้เขาเล่นหน่อยนะครับเราไม่จบนะ เดี๋ยวแจก object นะครับเวลา object เกิดให้เอา object นะครับ คลองแล้วมังกรสำคัญนะ ตอนนี้ที่เราตีช้าเพราะว่า เราไปเสียนะครับ เราไปเอามังกรข้างบนนะครับมันทำให้เราตีบัฟตัวต่อไปได้เบาลง ถ้ามันจะเป็นก็ไม่ต้องเอานะเพราะเกมไม่ได้เปรียบ สวย แม่ได้ควาดป่ะเมื่อกี้ สิบเจ็ดหนึ่งห้า แม็กร้องแล้ว เรา เราเราให้เขาเล่นหน่อยนะครับเราไม่จบนะ เดี๋ยวแจก object นะครับเวลา object เกิดให้เอา object นะครับ คลองแล้วมังกรสำคัญนะ ตอนนี้ที่เราตีช้าเพราะว่า เราไปเสียนะครับ เราไปเอามังกรข้างบนนะครับมันทำให้เราตีบัฟตัวต่อไปได้เบาลง ถ้ามันจะเป็นก็ไม่ต้องเอานะเพราะเกมไม่ได้เปรียบ อืมแล้วก็ไปไล่เคลียร์ โอ้ยเกือบ ทีมเรานัวมากตอนนี้ทีมเราโหดมาก โอ้ยป้อมตี แบบตายเลยไม่ทำอะไรเลย สวยครับโอมาทำอะไรนะ เข้าไปเดี๋ยวตายนะเราไม่เข้านะ เผื่อไปตีป้อมเฉย ก็จบแล้วนะครับเกมนี้ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางแบบใครหลายๆคนด้วยนะครับ มาดูสกอร์จบเกมกันดีกว่า เกมนี้เราได้ quad kill นะฮะ แล้วก็ Legendary Triple Kill แล้วก็ เอ็ม วี พี ของเกมนะครับ แงทอง Assassin เกือบได้ mega ตอนนั้น ไม่ไม่ไม่กล้าเข้า กลัวพาตาย เกมนี้เราสร้างความเสียหายไป สามสิบสามจุดแปด แล้วความเสียหายไป ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การเงินในเกม เก้าพันเจ็ดร้อย เจ็ดสิบเอ็ด นะครับผมกับ Butterfly เกมนี้ เอาถ้าพูดตรงๆเกมของ Butterfly เซตนี้นะมันจะ แข็งมากเลยนะครับ แต่ว่ามันจะติดได้เบานะครับจากที่เราดูในคลิปนะครับ ก็ศัตรูจะตายคือแบบว่า เราอาจจะตายก่อนได้นะครับ แต่ว่าถ้าเล่นความจริงเซตนี้ก็ดีนะครับก็ยืนให้เพื่อนได้ ไม่เสี่ยงด้วย ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ